กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่เหมือนจะหยุดกันไปหนึ่งคืนนะฮะทำสองคืนสองวันแล้วก็หยุดกันไปหนึ่งวันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ตอนนี้เนี่ย ผมก็ลืมแล้วนะ มันสมองมันหลายอย่างเหลือเกินนะฮะ เอฟ ซี นะครับตอนอันนี้ก็จบกะไม่เมื่อวานไม่ได้คิดว่าอยากจะหยุดเลยนะแต่ก็ที่หยุดไปอีกนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ เดี๋ยวเพราะว่าอยากจะทำติดๆกันหลายๆวันถ้ามีพระนะเพราะว่าเดี๋ยวไปยุ่งงานอีกนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีงานประกวดที่กำแพงเพชรนะครับห้างโรบินสันกำแพงเพชรนะครับผมก็อย่าลืมไปไปเที่ยวกันนะฮะโรบินสันกำแพงเพชรมาง่ายไปสะดวกนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งงานใหญ่นะครับอ่า วันนี้ อาจจะให้ดูไม่นานนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ชอบองค์ไหนก็ทักทายกันมาเลยนะครับเนี่ย เอฟ ซี ชอบองค์ไหนรายการไหนยังไงก็ทักทายเข้ามาเลยนะก็เดี๋ยวดูกันคร่าวๆกันไปนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องดูกันแบบเขาเรียกว่า ดูกันในรูปอยู่ดีนะครับ เอฟ ซี นะฮะเนี่ย นี่ตะกรุดนะครับผมนะอันนี้ก็หลุดจองนะหลุดจองนะครับ เอฟ ซี ก็มาถามกันเยอะนะดอกนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับเอานั่นใหม่นะครับก็เปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะตะกรุดดอกนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถัดมานะครับก็เป็นเนี่ย ลูกอมเมฆสิทธิ์ พระครูลืมนะ ผมพูดผิดนะครับเป็นหลวงพ่อทับนะเนี่ย ก็เหมือนกับอันนี้เลยอ่ะเหมือนกับ ที่เขาโชว์กันตามในเว็บตามอะไรเลยนะลักษณะของลูกอมแล้วก็สนงสนิมต่างๆนะ เนี่ย เนี่ยพอเปิดถูกก็มองกันว่าเอ๊ะกำกึ่งอีกนะ ผมขออนุญาตเปิด แปดพัน เลยแล้วกันนะลูกนี้นะครับผม นะลูกอม นะครับผมอยู่มือเซียนนะน่าจะหลายหมื่นอ่ะนะครับผม เนี่ย เปิดดูชอบซื้อใช่จ่าย จ่ายจบเลยนะครับผม เปิด แปดพัน นะฮะ ลูกอมเมฆสิทธิ์นะพระครูลืมวัดอรุณนะฮะ นะ ถัดมานี่ เหรียญหล่อ หลวงพ่อไพรวัดกำแพง นะฮะ เนี่ยอยู่นานเลยเหรียญนี้นะฮะเพราะว่า เอฟ ซี ถามกันเยอะนะแต่ว่าอืมยังไม่โดนกันนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็ขออนุญาตเปิด แปดพัน บาทแล้วกันนะครับ แปดพัน บาทนะครับ แล้วก็มาดูเหรียญหล่อเหรียญนี้นะที่เคยลงไปก่อนนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ เอฟ ซี นะ แต่ว่าเก่ามากๆนะ ส่วนตัวผมเจออย่างนี้ก็แท้ดูง่ายนะวันนะโลหะอมแดงอมเหลืองอมแดงผิวอมแดง โลหะตัวโลหะเหลืองอมเขียวนะ เนี่ย นะครับผมเนี่ย วันนะโลหะเนี่ย คล้ายๆเหรียญหลวงพ่อไปล่อะ เนี่ย เนี่ยคล้ายๆคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆกันนะ เนื้อหาเนี่ยแต่ว่าหลวงพ่อไปล่ผิวเขาไม่เปิดนะเนื้อเขาออกออกเหมือนเหมือนสำริดแดงเลยเนี่ยหลวงพ่อไปล่นะ ครับอืม อ่ะถัดมานะครับมาดู ซุ้มก่อ นะ ได้จากกำแพงเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับผมนะฮะก็ไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ได้มาลงนะฮะเนี่ย นะครับ เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะฮะสภาพไม่สวยอะแต่แบบชอบความเนื้อหาจัดจ้านนะ เนี่ยแผงชาวบ้านเลยนะครับเนี่ย ซุ้มกอพิมพ์กลางนะเป็นขนมเปี๊ยะนะ ขออนุญาตเปิดที่ สภาพนี้นะ สี่พัน บาทแล้วกันนะ สี่พัน บาทเนื้อจัดนะเนื้อจัดมากๆนะครับผม ซุ้มกอนะ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับซุ้มกอนะมีท่านไว้ไม่จนนะครับ นะ ถัดมามาดูพระปิดตาผงคุกลักนะอันนี้ ตีที่ไหนล่ะอย่างนี้ก็ต้องตีนั่นแหละสายชลบุรีนะหลังแบบนะครับผมจะเป็นศิษย์หรืออาจารย์ก็ไม่รู้นะแต่เขาเก่าจริงนะครับเก่าจัดเก่าจี๊ดเก่าจริงนะ เนี่ยเก่าจัดเก่าจริงมากๆนะฮะ เป็นผงคุกลักอย่างเงี้ยนะ ผงคุกลักจุ่มลักอะไรประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เนื้อหาแบบอืมนะอันนี้ได้มาจากเชียงใหม่ นะครับได้มาจากเชียงใหม่นะครับ เนี่ย ผิวยิ่งเก่าเก็บเลยนะฮะ เท่าไหร่ดีนะอันนี้เปิด สี่พัน แล้วกันนะปิดตานี่นะครับ เอฟ ซี นะ ความเก่านะครับผมชอบก็ ต่อรองทักทายต่อรองกันได้นะครับนะ ถัดมานี่องค์นี้ตั้งแต่เมื่อ คืนก่อนนะครับ เนี่ย สมเด็จเกศชัยโยนะครับ ชอบมากซื้อมาแรงด้วยนะซื้อจากเชียงใหม่นะ เนี่ย ให้ดูกันแบบ ชัดกิ๊กเลยนะ เอฟ ซี บอกชัดกิ๊กเลยนะ นี่ นี่ อะไรก็ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี บอกโหไม่ต้องใช้กล้องขยายเลยนะ กล้องชัดมากนะ เออพอใช้มือจับทำไมรู้สึกความรู้สึกเหมือนกับมันจะ ชัดกว่าอันนี้นะผมก็ไม่เข้าใจอยู่ที่การแบบ โฟกัสหรือเปล่านะครับเนี่ย หนึ่งหมื่นบาทนะองค์นี้ดูชอบซื้อใช้จ่ายจบนะผมเปิดที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ คนชอบหลายคนนะพวกจะแบ่งหลายคนเลยองค์นี้นะ แต่ว่าราคานี่แหละนะครับ นะ ถัดมานะครับเป็น สมเด็จอันนี้ได้มาใหม่นะตีลงอะไรล่ะอันนี้ก็ต้องตี ทรงเจดีย์หรือว่า เกศโบตูมนะ ค่อยแน่ใจนะฮะผิวแบบเก่าเก็บธรรมชาติมากนะ เนี่ย นะฮะ เนี่ย เก่าเก็บแบบธรรมชาตินะ ผิวธรรมชาติมากๆนะฮะเนี่ย แห้งเก่าธรรมชาติไปเฉยๆเลยนะเนี่ย ด้านหลังนะฮะ เนี่ยเห็นขนาดนี้ เอฟ ซี ไม่ต้องแบบปิดบังกันละเนี่ยฮะ ให้เห็นกันแบบนั่นไปเลยนะฮะ เนี่ย ถัดมานะฮะองค์สุดท้ายท้ายสุดนะครับโอ้โหนี้ แบ่ง เบอร์ใหญ่สายเบญจภาคีมาเลยนะ พระสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่านะ พิมพ์ อะไรฐานแซมหรือเปล่านะแต่ว่าสภาพนี่คือแบบเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้มาเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ย ผมชอบมากแล้วดูความเก่าแล้วดูแบบ ดูเนื้อหาดูอะไรเงี้ยแบบมัน แหมนะ เนี่ย เนี่ย เอฟ ซี ดูนะ เนี่ย ส่องแล้วแบบมันดูแบบเนียนตาเนี่ยนุ่มเนียนตาดีนะครับขนาดมีคราบกุเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ อภิมหาเก่าเลยนะ ซื้อมาแพง อีกตามเคย นะเห็นแล้วอดใจไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เนี่ย นะ สมเด็จบางขุนพรหม เนี่ย นี่นะฮะยังไง เอฟ ซี ก็ ทักทาย ขอรูปเพิ่มเติมมาได้นะฮะ อ่ะผมเปิดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เปิดหมื่นอันนี้ เปิดองค์ละหมื่นหมดเลยนะฮะสมเด็จนะครับผม เอฟ ซี ดูรักดูชอบพอใจมีราคาในใจเท่าไหร่ก็นั่นอ๋อยังเหลืออีกองค์หนึ่ง พิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับเนี่ยโอ้โห อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะแล้วพระชาวบ้านด้วยนะถอดออกจากคอเขาเลยนะใส่ตลับใส่กรอบมา พิมพ์นิยมมือรองนะฮะ เนี่ย เนี่ยองค์กำลังเล็กกระทัดรัดหน้าแล้วพิมพ์นิยมมือรองนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยแกะออกจากกรอบเลยนะครับ เอฟ ซี จากตลับเลยเนี่ย เนี่ย นะชีสมากเลยนะ ได้มาสดร้อนวันนี้นะครับเนี่ย น่ารักมากนะ องค์เล็กน่ารักผมตีเป็น คือพิมพ์เนี่ยมัน บางคานสากลเลยนะครับ เอฟ ซี นะแต่ในองค์เขาจะดูเล็กกว่า เหมือนกับ ประมาณหนักประมาณบาทหนึ่งบาทกว่าๆนะดูกระแสโลหะเนี่ยนะครับผม กำกึ่งนะครับผมนะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยพระกระแสโลหะอย่างนี้ผมดูพระแท้ดูง่ายเลยนะความเก่าถึงยุคอย่างนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย เก่าเก็บมากๆนะฮะ เอาเท่าไหร่ดีนะครับองค์นี้เปิด แปดพัน แล้วกัน นะ พิมพ์นิยม บางคานนะมือรองนะ ต้องตีแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี นะฮะอืม เพราะว่าพิมพ์อะไรเขาได้หมดนะขนาดแบบ เล็กไปนิดหนึ่งนะครับผมหรือตีพิมพ์นิยมหนักหนึ่งบาทก็ได้นะ จำหนักหนึ่งบาทนะครับผม เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ก็ขออภัยที่คุกคักนะ เดี๋ยว ไปห้างไปอะไรก็น่าจะได้ซื้อละนะ ผมสั่งสองทางเลย เนี่ย แต่เพิ่งจะสั่งไปนะให้แฟนสั่งในขาตั้งกล้องเนี่ย แต่ เอฟ ซี ก็บอกเออใจมือจับมันชัดดีนะผมก็ อย่างว่า ภาพมันดูใสๆกว่านะครับ เอฟ ซี นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะฮะหรือแอดไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปหรือแอดไลน์ที่สแกน คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี กันไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยกันนะครับ สวัสดีครับ